สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆ กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกของ Handing Crucian King นะครับ ในระยะ สองจุดเจ็ด อ่าผู้เล่นก็คือน้องเบส เอส ที นะครับ
โอ้โห เฮ้ย
อืม
นี่เป็นไงเล่านี
อ่าแอคลงสวยๆเล่ ย
อย่าหาว่าน้องเล็กก็เอาไม่อยู่ อย่าหาว่าน้องเล็กเอาไม่อยู่ ขิงไม่เลิก
วันนี้ นะครับ
สิบสอง
สิบสองปอนด์
กล้าใส่สิบสองเลยเหรอ
ทิ้ง safe เลยครับนบัตร
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ทิ้ง
ยังไม่ได้ทิ้งนี่
ทิ้งก็เอาอยู่นะแรกอ่ะ
เมื่อกี้ทิ้งไหมอะ
ทิ้งอยู่ที
ทิ้งอีกทีนึง
เฮ้ยถือว่าสวยแล้วทิ้งทีเดียว
อืม เพื่อว่าสายสามร้อย
ปกติต้องนับเป็นสิบ
ไม่ไม่ต้องหรอกถ่าย เดี๋ยว ซีนเยอะเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องหล่อฮะ
เออเดี๋ยวขึ้นเป็นแรงเออีกเดี๋ยว ขิงกูอีก
คลิปเดียว ล่อไม่รู้กี่วันเลย เอฟ ซี บอกดูจนเบื่อเลยไม่รู้ดูคนไหนคนไหนมั้ง ย้อนครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายใกล้ๆ
โอ้โห ขอบคุณครับเบ็ด เบ็ดตัวกระจึ้ง
อย่างนี้บอกไม่ได้เลยนะเนี่ยว่าคันนี้เหมาะกับปลาอะไร
อ่าจ่ายก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวไปเคลียร์กัน
ได้หมด
อืม ใส่สวย
ครับขอบคุณครับไปลูก ใจมาก
ช่วยกันทำงานหน่อย
อยากเจอกระโห้จังเลย
ๆนี
นี่อยากอยากเจอเขาไม่เก็บ
่
สำหรับคัน Crucian King นะครับ ก็เป็นคันที่มีลักษณะเวทกลางลงมาอ่อนนะครับ ดังนั้นจึงซับแรงกระแทกของปลาในช่วงแรกได้ สำหรับตอนนี้ผมให้เบสนะครับใช้สายแค่ สิบสอง ปอนด์นะครับ โดยที่จะไม่ให้เบสทิ้งสาย safety นะครับ
อย่าใจอ่อนทิ้ง
อ่า
แต่ว่าถ้าอยู่ใน
คันมันเอาอยู่
เอาอยู่เอาอยู่อยู่
แต่ถ้าอยู่ในบ่อแข่งทิ้งได้ที
รีบทิ้งเลย
รีบทิ้งเลยบ่อแข่ง
รีบทิ้งเลยวัดปุ๊บโยนเลย
อ่า
มันคนละ feel กันอันนี้ feel
ค่อยเล่น เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรก เออสวย
สวยสวยสวย
นะยังไม่ได้ทิ้ง safe นะอ่าใบบูไม่ได้แต๋วแตก
เฮ้ยงานนี้พระเอกทำไมมันเยอะจังวะ
ถ้าเป็นในบูมป่านนี้ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วอ่ะ มันไม่อยู่แล้วเนี่ยรีบต้องรีบต้องรีบ
ห่างแค่
โอ้โหไซส์นี้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย อย่าฝืนมากนะ
อย่าฝืนมากถ้าไม่ไหวก็
ไหนๆก็เราจะรอดแล้ว
โอ้ถ้ารอดนี่หล่อเลยนะไม้เดียวจบเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้เว้ย
เอาเรื่องเลยครับ power lift ดีครับ นี่สองเจ็ดนะครับเนี่ย
สายกี่ปอนด์
สิบสองปอนด์ครับ
<laughs>
ดูความยืดหยุ่นที่มันให้เลยครับ ดูเรื่องเลย
ตั้งคันเฉยๆหรือมันจะดีดเข้าไหม
โอ้โหไซส์ขนาดนี้ทีเลยเหรอ
ดีดดีดจริงนะนะดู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 ดีดนั่นน่ะ เดี๋ยวดูนะดีดเด้งอ่ะหน้ามันเด้งขึ้นมาเห็นไหม
อย่าฝืนมาก
อ่า โอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นมนุษย์ทำลาย
ใช่ อ้าวลอยแล้ว
โอ้แจม
โอ้ย
สองเจ็ดนะครับ
เออ
อ่ะเออ
เฮ้ยบอลนู้นเขาไม่ให้ไป
เบ็ดอยู่ไหนละ
หลุดไปยัง ดูดิ เช็คสาย
ดูแล้วครับ
โอเค
บ๊ายบาย
อ่าหมายเดียวจบ
ต้องมีโค้ชบอกห้ามทิ้งห้ามทิ้ง
<laughs> นี่ไลฟ์
เอาอยู่คันเอาอยู่
ไลฟ์โค้ดใช่ไหม
เออ
<laughs> ไลฟ์
ต้องให้ยืนบักกำกับ
ต้องให้
เออต้องใจกล้าหน่อยสิ
Earth Day. Freedom in my life.